สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนพบกับผมยังเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ สำหรับเช้านี้ก็พาทุกคน ลงมาที่สวนของทุเรียนของเราอีกเช่นเคยครับผม กับบรรยากาศนะครับ ฝนตกลิ้นนะครับ นี่เราใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศมันต้องอย่างนี้นะครับฝนตกลิ้นนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ นี่พามาดูสวนทุเรียนของเรานะครับ นี่ครับผมตอนนี้ เป็นช่วงของใบอ่อน กำลัง แตกกำลังเพสลาดเลยนะครับทุกคน นี่โดยเฉพาะต้นที่ กำลังให้ผลผลิตของเรานะครับ นี่ยอดไหลครับทุกคน อาการยอดไหลนะครับ นี่คือยอดมาทั้งต้นเลยนะครับ นี่ครับผม ไม่รู้ว่าต้นทุเรียนของเราจะสู้ยอดได้หรือเปล่านะครับ ยังดีที่ ลูกยังไม่เยอะนะครับ เอาไว้แค่3ลูกนะครับ เดี๋ยวแข่งกับยอดนะครับ จะสู้ยอดได้หรือเปล่านะครับ นี่ ใบเก่าเราก็ยังเยอะอยู่นะครับ พื้นเพใบเก่านะครับยังเยอะอยู่ ใบใหม่ก็แทงออกมาครับ ไม่รู้ว่าลูกทุเรียนของเราจะ อยู่ครบหรือเปล่าทั้งยอดไหลทั้งฝนตกนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวจะพามาดูลูกทุเรียนของเราต้นนี้เป็นต้นที่2ที่ให้ผลผลิต ในสวนช่องเกษตรไทภูนะครับ นี่ครับทุกคน ทุเรียนอายุประมาณ50วันนะครับ นี่ครับผม50วันครับอายุผล50วัน หลังดอกบานนะครับช่วงหางแย้ไหมก็นับ1ไปเลยนะครับตอนนี้ก็ได้50วันแล้วนะครับ นี่มาดูไฮไลท์นะครับ เป็นทุเรียนไร้หนามครับทุกคน นี่ เริ่มมีการขยายครับ ตรงเปลือกนะครับมีการแตกนะครับแสดงว่าลูกเขาเริ่มขยายครับทุกคน นี่ตอนแรก จะเป็น อะไรท็อปนะครับท็อปหนามแดงๆบริเวณนี้นะครับผมเลยทำการแกะ นะ แกะเปลือกออกเลยแกะน้ำออกนะครับให้เป็นไร้หนามไปเลยนะครับทุกคนทดลองว่าท็อปจะหายหรือเปล่านะครับท็อปจะลงลูกหรือเปล่า นับก็ลอง แก้ไขวิธีนี้ดูนะครับผมก็เสียดายนะครับไม่อยากตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ นิดเดียวนะครับ มันยังไม่เน่ามันยังไม่ ซึมเข้าไปด้านในมันยังไม่เป็นเยอะนะครับผมก็เลย อยากทดลองดูนะครับว่าถ้าเราแกะ น้ำออกนะครับทุเรียนของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับจะได้ มีประสบการณ์นะครับทุกคน อย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นเยอะนะครับเราต้อง ลงมือทำด้วยตนเองนะครับ ก่อนที่จะ ตัดสินใจทำอะไรนะครับต้องลงมือทำด้วยตนเองวิเคราะห์หน้างานของเรานะครับ นี่ครับผมทุเรียนไร้หนามครับผมเป็นการทดลองแกะน้ำออกนะครับหลังจากที่ เป็นท็อปที่ปลายหนามนะครับ เป็นจุดแดงๆบริเวณ นิดนึงนะไม่กว้างนะครับก็เลยทำการลองแกะทดลองดูครับผม อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งทำตามนะครับ เดี๋ยวให้เราทดลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะหายหรือเปล่าครับรอติดตามกันนะครับ ทุเรียนไร้หนามครับผม นี่ลูกที่3ส่งก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ทุกคน นี่ครับทรงจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ลูกจะบิดจะเบี้ยวนะครับโอกาสร่วงก็มีสูงนะครับทุกคน ยังไงก็ รอติดตามรับชมเป็นกำลังใจช่องเกษตรภูด้วยนะครับ ตอนนี้เจออุปสรรคนะครับทั้งฝนตก ลิ่นแล้วก็ยอดไหลนะครับ เราก็มือใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับให้ทุเรียนของเรา ได้อยู่ ตลอดรอดฝั่งนะครับทุกคน นี่50 วันนะครับอายุ50 วันนะครับต้นนี้ ยอดก็กำลังแตกสะพรั่งเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะอยู่จนครบซีซั่นหรือเปล่าครับ ก็ รอลุ้นรอติดตามกันครับผม สำหรับเช้านี้ก็ บรรยากาศมันได้นะครับก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนได้ดูครับผม นี่น้ำ พื้นดินก็ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำฝนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็จะเข้า ในเรื่องของอายุ นะเดือนกรกฎานี้ก็จะครบ6 ปีนะครับทุกคน เป็นต้นที่ ช่องเกษตรไทภูได้ปลูกไว้นะครับในช่วงไปทำงานที่กรุงเทพนะครับก่อนที่จะกลับมาอยู่บ้านแบบเต็มตัวนะครับก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ20ต้นนะครับ ตอนไปทำงานกรุงเทพนะ ปลูกไว้20ต้นก็ เหลือรอดประมาณ 4-5 ต้นนะครับทุกคน หลังจากนั้นพอกลับมาอยู่บ้าน แบบเต็มตัวนะครับ ประมาณ3ปีนะครับ ก็มีการปลูกซ่อมนะครับทุกคน จะเห็นว่าจะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ อันนี้คือต้นที่ปลูกซ่อมนะครับ ต้นนี้ก็จะ1ปี10เดือน จะเข้าสู่ปีที่2แล้ว นะเป็นต้นที่ปลูกซ่อมนะครับ ที่ชุดแรกนะครับชุดแรกผมจะปลูกเป็นแถวไปเลยนะครับ20ต้นนะครับแต่มันก็ตาย นะเนื่องจาก ไม่ได้ดูแลแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ขาดน้ำขาดอะไรนะครับทุเรียน เป็นพืชที่ต้องดูแลจะใส่ตลอดเวลานะครับ ก็มีการปลูกซ่อมนะครับ ซ่อม ตอนนี้ก็ครบ20ต้นแล้วที่ปลูกซ่อมนะครับก็รอ เวลาเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับผม นี่คือต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนแล้วนะครับทุกคน นี่เดือนกรกฎานี้จะเข้าปีที่6นะครับเป็นต้นที่ โตที่สุดในสวนนะครับสำหรับต้นนี้แต่ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ นี่ทุกคน รอลุ้นปีหน้านะครับรอลุ้นปีหน้าว่าจะ มีผลผลิตให้เราเชยชมหรือเปล่านะครับ ต้นนู้นก็จะเป็นต้นที่ ให้ผลผลิตต้นแรกของเราเดี๋ยวจะพาไปดูครับผม นี่ครับผมต้นแรกที่ เป็นต้นที่ให้ผลผลิต กับทางสวนนะครับ นี่เป็นต้นไม่ใหญ่นะต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กๆนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับกรกฎานี้จะเข้าปีที่6นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ให้ผลผลิตปีแรกนะครับอายุ ของผลทุเรียนก็ประมาณ100กว่าวันแล้วนะครับ100กว่าวันแล้ว104วัน105วันแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน ปีนี้ก็ให้ผลผลิตปีแรกก็ให้ไป ตอนนี้อยู่ที่1 2 3 4 5 5ลูกนะครับทุกคน นี่ครับผม ยังไม่แก่จัดนะครับยังไม่แก่จัดนะครับทุกคน ก็ต้องรอให้ครบ120วันนะครับ นี่ครับผม ลูกที่5นะครับอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ตอนนี้ยอดใบก็เริ่มเพนะครับเริ่มแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมรอติดตามนะครับ รอดูนะครับว่าเนื้อและรสชาติ ทุเรียนของเรานะครับบ้านกกตูมนะครับ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ รสชาติของทุเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นปีแรกที่เราจะได้ชิมทุเรียนของเราแล้ว ครับสำหรับทุเรียน กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ผ่านเพื่อนมาดูสวนในช่วงของ เช้าๆแล้วก็พาเดินดูทุเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนนะครับ ท่านใดนะครับ รับชมก็ฝาก กดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ